เหลือเงินกลับบ้าน สามแสน จ้า สาย พี พี วี ห้ามพลาดเลยนะ กับเจ้า Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟตัดหมอกให้คู่หนึ่งฝากระโปรงเป็น วี เอ็น เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานพร้อมกับยางโยโก กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียม สี่ บาน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ด้านหลังก็มีปัดฝนหลังนะครับ ไฟเบรกลงที่สาม เลเวลขึ้นให้ครบเลย ทับทิมด้านล่าง สอง ตัวด้วยนะครับ มีกันศาสตร์มาด้วย สี่ บานเลยมา ดูภายในดีกว่านะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเลยนะครับ คอนโซลก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเป็นจอ ดี วี ดี บินเดิมจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย เบาะเป็นเบาะหนังแท้ หลังเทียมนะครับ สามแถวเลยอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดเลย คันนี้ได้แอร์ราวมาด้วยนะ มาดูห้องเครื่องดีกว่า โห ห้องเครื่องนี่เนียนสุด อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ รอยอาร์คห้างยังอยู่ทุกจุดทุกตำแหน่งเลยนะครับ ปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ จี เอส ใหม่ๆเลยนะ ใครมองหารถ พี พี วี ไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ เอาไปที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หก ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน ยังไม่พอนะครับ ซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย สามแสน ประมาณนี้